พี่ป๋อคะเห็นบอกเขียนความในใจถึงพี่แอนว่าปลื้มมาก
ครับ ก็เขียนสวานเจี๊ยบเลยครับผมคือผมชอบเขียนบทความลงใน IG ด้วยอยู่แล้วแล้วก็ อยากจะพูดถึงพี่แอนมานานแล้วอะไรเงี้ยพอเล่นละครจบแล้วเราไม่ได้เจอกันแล้วอะไรเงี้ยฮะพอละคร on air ก็เลยอยากจะสารภาพนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยากจะร่วมงานกับพี่แอนก็เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เหมือนกับว่าเราเคยเห็นมาแล้วก็อยากจะทำงานด้วย ก็ได้ทำงานก็ไม่ผิดหวังครับ
หรือว่าเป็นการสารภาพรัก
สารภาพรักเป็นการสารภาพรัก
สารภาพรักของอาวิม
ของอวิมใช่ถูกต้อง
คือจริงๆต้องบอกว่าแอนเองก็ดีใจนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าบางคนอ่ะ จะมองว่าแบบว่าคือเป็นคนหน้าตาหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านิสัยอ่ะจริงๆเราไม่ได้เป็นคนหวานนิสัยจะเป็นแบบว่าทะลึ่งตึงตังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
<laughs> คือนิสัยจะแบบแมนๆนิดนึงอะไรเงี้ย
เออเออ
ก็จะเวลาพูดอะไรหวานๆก็จะพูดไม่ค่อยเป็นแล้วเวลาเจอคุณป๋อก็จะแกล้งเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนตลกอ่ะ
แม่รู้สึกไงบ้างที่เขาปลื้มเรามาก
ตอนนั้นอ่านเจอแอนก็กดไลค์ก่อนค่ะแอนก็กดไลค์เสร็จปุ๊บแอนก็กลับเอ๊ะ เราควรจะตอบซะหน่อย
อ๋อมันมีสอง
<laughs>
step อยู่
มีสอง step อยู่ในความคิด
ตอนแรกกดไลค์พอทำธรรมดาพอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เป็นเพื่อน
อ๋อเสร็จแล้วเอ๊ะ มันคิดว่ามันน้อยไป
ค่ะคิดว่าน้อยไปเพราะเขาเขียนยาวมากเลยค่ะ
อืมอืม
เราก็เลยวนตอนแรกไม่รู้ด้วยนะคะว่าเราเขียนถึงเขาเขียนถึงเราคือทุกรูปแล้วเราก็จะกดไลค์เขาอยู่แล้ว <laughs> แล้วกลับมาอ่าน
ไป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 
กลับมาอ่านไงกลับมาอ่านก็เลยทำให้แบบว่า
อ่า
ก็เลยตอบขอบคุณไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พี่บอกเป็นไงบ้างพอแบบเป็นนักแสดงในดวงใจที่ดวงใจที่เรามาเล่นด้วย
คือที่แอนตอบขอบคุณเนี่ยนะคะเพราะว่าตอนใกล้ๆจะจบอะค่ะเขาบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมการตบบ้องหูของแอน <laughs> แอนก็ทำให้มีความสำนึกผิดตรงนั้นเองค่ะ
เออ มันเป็นสไตล์การเขียนอยู่แล้วฮะเป็นงานเขียนของผมก็จะมีลูกแซวลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือก็อยากให้น้องๆได้เห็นด้วยว่าจริงๆแล้วนักแสดงที่ยังอยู่ในวงการเนี่ยที่ยังโลดแล่นอยู่ในวงการเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าฟลุก มันเกิดจากการทำการบ้านจริงๆมันเกิดจากฝีมือ มันเกิดจากนิสัยส่วนตัวที่ปรับเข้ากับทุกๆคนได้เพราะฉะนั้น มันอาจจะเป็นการเล่า ผ่านมุมมองของพี่ชายคนหนึ่งที่เล่าถึงนักแสดงคนหนึ่งซึ่งเรามองว่าเอ้ยเขายังอยู่นะทำไมเขายังอยู่ในวงการนี้30ปี40ปีอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นคือสิ่งที่ผมว่าน้องๆทุกคนก็คงอยากจะรู้เคล็ดลับเหมือนกัน
อืม
หนึ่งคือการที่พี่แอนเป็นคนปรับตัวเข้ากับใครก็ได้อารมณ์ดีอยู่ในกองถ่ายพอถึงเวลาเล่นละครก็จริงจัง มั้งจริงจังมั้ง <laughs> เราก็จริงจังบ้างไม่จริงจังบ้างเราก็ตามภาษาเราก็รู้จังหวะกันอยู่อะไรเงี้ยแต่รู้ว่าผลงานออกมางานเราได้เนื้องานที่เราต้องการอะไรเงี้ย
อืมตอนทำงานแรกๆพี่บอกเป็นไงบ้างเกรงไหม
คือ ไม่เก่งนะเคยเจอพี่แอนอยู่แล้วแต่ไม่เคยเล่นละครด้วยกันแบบ
เคยเจอ ใช่แต่อยู่ในวงการมาก็ไม่เคยได้ทำงานด้วยกันในลักษณะของแบบเป็นทางด้านการแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไอ้นี่เจอกันนี่ครั้งแรกก็คือด่ากันเลยนะจำได้ว่าแบบ ไม่ ทำงานวันสองวันอ่ะก็มีคิวแบบต้องว่าต้องว่าต้องด่าเขาเลยอะไรเงี้ยก็ แต่เราทำงานมานานไงเหมือนกันร่วมงานอะ เราก็เล่นไปเลย มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวละแต่ถามว่าลึกๆอะตื่นเต้นไหมนิดนึงมีนิดนึงว่าเอ้ยไม่เคยเจอกัน
ใช่
เป็นธรรมดาของนักแสดงอยู่แล้วนะบางทีเจอนักแสดงที่ไม่เคย
ก็ มันก็จะหาแบบมันก็ต้องหามุมหาแบบ
หาความสัมพันธ์ก่อน
หาความสัมพันธ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอ้ยเราจะยังไงกับเขาดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออถ้าเกิดถามว่าการอยู่วงการได้ยาวนานกันทั้งสองคนต้องทำยังไงบ้างคะ
คือสำหรับแอนก็มันก็จะอยู่ในช่วงยุคของการเปลี่ยนยุคในวงการบันเทิงนะของแอนต้องบอกแบบนั้นเพราะว่าเรื่องละครภาพยนตร์เรื่องแรกแอนเล่นเนี่ยยังมีการบอกบทอยู่
อืม
แล้วก็หายตอนจริงจริงจริงค่ะแล้วก็อาเอ๋ไพโรจน์สองบทเนี่ยก็เปลี่ยน
อืม จริงเหรอ โอ้
ตอนนั้นว่าไม่ เราจะไม่มีการบอกบทละอะไรเงี้ยทุกอย่าง
จำดีกว่า
ต้องจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยังพากอยู่ต้องไปลงเสียงต้องไปอะไรเงี้ยจนกระทั่งละครมาแล้วก็แอนก็หยุดไปแล้วแอนก็กลับมาแสดงอีกครั้งนึงแอนน่ะยอมรับว่าแอนน่ะตื่นเต้นเพราะว่าคือนักแสดงแอนแทบจะไม่รู้จักใครเลย
อืม อืมอืม อืมอืม
ในนั้น แล้วก็ได้มาแสดงอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการปรับตัวแล้วก็ฟังอ่ะว่านักแสดงเขาเล่นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ยอมรับเลยนะคะนับถือเลยว่านักแสดงเด็กๆหรือตัวพี่ป๋อเองเนี่ยเป็นคนที่ทำการบ้านละเอียดมาก นึกว่าเป็นผู้กำกับอะค่ะ <laughs> คือแบบว่าถามมานี่คือแบบที่มาที่ไปนู่นเรายังมีลืมนะหลงหลงลืมลืมเพราะตอนนั้นรับหลายเรื่องอยู่
<laughs> จะดีอยู่แล้วเชียวจะดีอยู่แล้วเชียว
ก็จะแบบจะทำการบ้านซีนที่มันแบบ ยากๆหรือว่ามีที่ ยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยแหละสไตล์เขาสไตล์เขา
ก็ ปรับคุ้มแอนมีความรู้สึกแอนอาจจะด้วยว่าด้วยวัยเราและมีความรู้สึกอะไรที่มันสดมันปึ้งมันเป็นการแสดงครั้งแรกเงี้ยมันรู้สึกว่ามัน เราฟินอะถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราฟินเมื่อไหร่นะคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการแสดงที่แบบเราชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ของผมก็คงจะเป็นเรื่องของ คือยุคนี้มันเปลี่ยนจริงๆอะฮะอย่างที่พี่แอนว่าคือว่า อย่างพวกเราเองก็ต้องปรับตามเด็กปรับตามกระแสตามโทนการเล่นด้วยแล้วน้องยุคใหม่เนี่ยก็ทำกันบ้านหนักมากอันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมแล้วทำให้รุ่นพี่ทุกคนเนี่ย เราปล่อยไม่ได้เหมือนกันเราก็ต้องฟิตขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าน้องเขาแรงเยอะเวลาเราอายุเยอะๆแรงเราจะตกลงเหมือนกันเหมือนว่าเราอาจจะทำงานเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ชินชากับการเล่นละครไปแล้วเพราะว่าเราทำมา20-30ปี
อันเนี้ยจริง
ใช่พอมันชินชากับการเล่นซีนแบบนี้เหมือนเคยเล่นมาแล้ว3ครั้งอย่างเงี้ยครั้งนี้มันจะไม่ใหม่สำหรับเราแล้วแต่แบบ เราต้องไม่คิดแบบนั้นเราต้องสนุกไปกับเด็กๆเราต้องไม่รู้เราต้องแบบทุกอย่างคือครั้งแรกของเราเสมอแล้วเราก็ต้องสดกับมันตลอดแต่เหนือความสดก็คือ
อืม อืม
การบ้านเราอะต้องปึกมาแล้วอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ เราต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วก็เข้ากับทุกคนได้ผมว่าอันนี้มันคือคีย์ของบางคนเล่นเก่งแล้วเข้ากับใครไม่ได้ผมว่าก็ทำงานยากอยู่ถูกป่ะ แต่บางคนเล่นกลางๆแต่นิสัยน่ารักการทำงานมันก็จะส่งทำให้เรามีงานในครั้งต่อๆไปเพราะฉะนั้นมันก็ชีวิตในกองนิสัยส่วนตัวอันนั้นก็มีผลมาก
แอนมองว่านิดเดียวแอนเสริมนิดเดียวคือแอนมองว่าเราต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเราเองด้วยค่ะแล้วก็การรับฟัง
อืม อืม
เพื่อนร่วมงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าบรรยากาศในการทำงานมันจะดีพอบรรยากาศในการทำงานดีปุ๊บทุกคนมีความสุขการแสดงมันก็สร้างสรรค์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ
อืม
พวกเราสองคนพูดมีสาระมากเลย
ทำไมอะนานๆทีพี่
ดีครับ
เรียกว่าถึงแม้จะอยู่20-30
<laughs>
ปีก็ต้องพัฒนาตลอด
ต้องพัฒนาตลอดนะคะมันคือพัฒนาในที่นี้มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้อง
อืม
ไปพัฒนาเรียนรู้สิ่งแบบอะไรที่มันยากเย็น
อืมอืม เปิดใจบ้าง
มันเปิดใจแล้วก็การพัฒนาที่นี้คือแบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปตลอดเวลาค่ะไม่ใช่ว่าอ๋อฉันทำอย่างนี้มาแฟชั่นมันยังมีนิดๆหน่อยๆเลยถึงแม้จะย้อนยุคแต่มันก็จะมีความเก๋ไก๋ความสมัยใหม่ของในยุคปัจจุบันผสมผสานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆผมก้าวข้ามความสำเร็จในอดีตไปแล้วนะ
ใช่
คือผมไม่เคยเอามาแบบ
ไม่คิดเลยอ่ะ
มาใช้ในชีวิตเลยว่าเมื่อก่อนมันเราเคยสำเร็จอะไรแล้วมายังยกยอตัวเองอยู่ว่าเฮ้ยเราไม่เคยเลยทุกอย่างเราเรียนรู้ใหม่หมดเลยเพราะว่ายิ่งโลกโซเชียลมันเข้ามาเร็วมากทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว เราเริ่มใหม่เราเรียนรู้ใหม่แล้วเราสนุกไปกับมันเราคิดว่าเออเราแค่มีกำไรว่าเรามีทุนมาดีเราฝึกมาแล้วเราฝึกมา20 ปีอะไรเงี้ย แล้วเรามาเรียนรู้ของใหม่ๆเราจะไปได้เร็วเราจะพัฒนาได้อะไร
อืมเรียกว่าน้องๆก็เหมือนกับว่าช่วยเราเหมือนกันในการที่จะ
โอ้ช่วยมากช่วยมากนะ
ก็ซึ่งกันและกันนะคะแอนมองว่าซึ่งกันและกัน
อืมอืม อืม
เขาก็จะถามเราว่าเรามีเคล็ดลับยังไงในอดีตที่
เออเออเออ
มาให้ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วกับยุคนี้เราก็คุยกันแล้วมันแชร์กันพอแชร์ปุ๊บความสัมพันธ์ความผูกพันความใกล้ชิดในเราเล่นเป็นบทแม่เขาเป็นบทลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็พัฒนาให้ตัวละครมันดูน่าสนใจขึ้นมาได้คือมันหมดไม่จำเป็นว่าเป็นแม่ปุ๊บมันจะต้องทำผมตีกระบังมันจะต้องอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อผ้าเหมือนลูกไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
โลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลก โลกมันเปลี่ยนไปแล้วอืม
มันก็อะไรมันก็จะมีความน่ารักน่ารักเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ